หมดทั้งชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้าหูว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ เอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ หากเจ้ามีใจ บอกอายแน่เด้อ นะ Thank you <laughs> ขอบคุณครับ ฝากไว้นำเด้อเอาบ่แฟนสิเป็นให้
เอาบ่นี่สิเป็น
<laughs> เอา
รอรอรอก็ไม่มีใครสนใจหรอก ตีน กำลังย่างตีน
สิขอถามเจ้าแฟนแฟน เอาบ่แฟนอายสิเป็นไง
ตัวน้องสิว่าจังใด สิตกลงปลงใจบ่ล่ะ หมดทั้งชีวิตของน้องพร้อมยกให้อายผู้เดียวเด้อจ้าอยากบอกให้อายฮู้ว่า น้องฮักอายหมด หัวใจ
ใครได้ฟังเพลงแรกเลยพี่น้อง สุดยอด
เอิ้น
ปาดมาได้ไงมาได้ไงเพลงนี้
เองเนี่ยเลยว่าหัน จ้า <laughs> ว่ากันแม่
ปาดเพลงนี้เป็นเพลงแรก
ให้พอยุทธเฮ็ดขี้ให้แล้วเพิ่นก็ต่อขี้เองเลย
เปิดน้องคือ
ปาดเป็นไงแล้วพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย
ม่วนพร้อมค่ะ
ได้ฟังกันแล้วพี่น้องคลิปนี้
เพิ่นลองสอบตู้เองเลย เดียวเด้อจ้าเพิ่นว่า
ได้ฟังได้ฟังได้ฟัง
เอาช่วงนี้ขออนุญาตเช็ค sound ก่อนกันละกันค่ะพอมอด ไม้ลาเด้อจ้า มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนมแนมแนมแนวก็บ่เห็น พี่ อยู่ใส่แน่นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส สอดส่องสายตาถึงแค่ขาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นกระสันกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนทานไฟลนสำนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจลนคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิร์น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 งานยังสะบัดอยู่เทิงหานของพี่อายบ่ส่งใจส่องมาวาสนาเฮาน้องเฮาน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขายกพี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยอกหักนะ แต่บ่เป็นหยังสาขาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลองทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตลาดอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติ๊กอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนนำเขา เฮ้ยอยากเศร้าลำคืนเมื่อบานแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่สิสู่แหงไหวบ่น้อยคือมาทอน้ำตาไหลหูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยและน้องคอยพายุให้ขึ้นมาอยู่ แรงใจไม่ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเพิ่นบอกว่าไงเดินลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านนอกบ่ฮักบ่ไหลลาแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกาสิขาก็ตายเป็นหมาน้องกาสิก่อนเคียงเป็นคนน้องบ่ อายมาเด้อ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 มองอายมาฟังโมแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยเสียงลอยก็ลอยไปหาอายยังคนมองใจให้คืนคงให้คืนคง
Check sound เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย check sound เสร็จแล้วเปิดไฟ นี่เปิดไฟเรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับเราผู้ให้การสนับสนุนร่วมเดินทางกับเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่นี่สบู่สมุนไพรอิงออนกับมาคือเก่าพี่น้องครับแต่มาวันนี้ใน ชุดพิเศษนะครับชุดใหญ่ๆ สามก้อนนะครับวันนี้3ก้อน ปกติแล้วราคาก้อนละ 39-40 บาทเส้นหนึ่งอยู่ประมาณ120 บาทนะครับแต่วันนี้3ก้อน เพียง
100 บาท
100 บาทเท่านั้นนะครับและแถมก้อนเล็กก้อนทดลองใส่ให้กับพี่กำลังได้ใส่ลองเบิ่งเฉพาะก้อนทดลองใส่นี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้องใส่ได้เป็นเดือนแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่โมยืนอยู่ตรงนั้นนะครับชุดสีเขียวๆสาวสวยๆหุ่นเพรียวๆย่างไปหาพี่หาน้องยกมองใดครับมีจำนวนจำกัดนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับพี่น้องหลายผู้หลายคนไปหาซื้อตามร้านค้าร้านขายบ่มี หลายหมองหลายบอลนะครับราคาก็แพงแต่วันนี้ทางบริษัทเรามาเองเพราะฉะนั้นยกมือฉายไฟได้เลยนะครับสาวที่สวยใส่เสื้อสีเขียวๆก้อนละ 39-40 บาทแต่วันนี้3ก้อนเพียง100 บาทแถมก้อนชุดเล็กด้วยนะครับพี่น้องครับมีจำนวนจำกัดบ่ได้มีทั่วไปได้พี่น้องครับ บ่แม่นว่ามือนี้มืออื่นหรือสิกรรมบันกงพัน เจ้าสิได้อาจจะเป็นคนละเซตคนละไซส์คนละแบบนะครับเพราะนั้นพี่น้องเฮาอยากจะได้สนจิตสนใจเรียกหาน้องมะโมได้นะครับสาวสวยๆหุ่นเพรียวๆใส่สูทสีเขียวๆหมวกขาวๆครับคนสี ตุนหลูจักหน่อยหนึ่งดอกพี่น้องครับเอิ้นในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดินบริการถึงที่หมายส่วนเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมองไป
พี่น้องคลิปนี้ไว้สำหรับครับ